พ่ออันนี้มันปลากินหรืออะไร ตามขาเล็กขาเล็กก็นั่นน่ะ อยู่นั่นน่ะ เอาที่ช้อนไหม เบ็ดคันยาวเรามีแค่นี้เหรอ
โอ้ยมีอีก4 คันนู่น
โอ้เราพ่อเร็ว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  เนี่ยคันเล็กเนี่ยมันกินน่าสนุกนะ
แต้มที่สวยครับยังไม่ได้เปิดตัวเลยครับนะ สวัสดีครับ พี่ๆน้าๆและเพื่อนๆนักตกปลาทุกๆท่านนะฮะ ผมก็พามาที่หมายคลอง4เหมือนเดิมนะครับผมหมายคลอง4ธัญญานะฮะครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่3นะครับผมที่มาตกปลาที่หมายนี้นะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา 9:35 น.นะฮะเริ่มลงคันได้ประมาณสัก10 นาทีแล้วครับผมไม่มีเวลาตั้งกล้องเลยฮะแต่อากาศร้อนมากแล้วก็มาลงแล้วปลาก็กินได้2 3 4 แต้มนะครับตอนนี้ ก็เหมือนเดิมครับพี่ๆนาๆที่ครับรับชมช่องมือเก่าฟิชชิ่งนะฮะยังไงผมก็รบกวนกด subscribe กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะปิ๊งปิ๊งปิ๊งให้กำลังใจกันแล้ว เวลาผมทำคลิปออกมาใหม่ๆจะได้รับชมคลิปก่อนใครนะครับผม โอเคฮะเดี๋ยวรอฝากผลงานวันนี้ว่าจะมีแต้มที่สวยหรือเปล่านะครับที่หมายคลอง4นะครับผมโอเคครับ ก็วันนี้ผมเป็นลงเป็นคัน9ฟุต3คันนะครับแล้วก็7ฟุต2คัน คันเล็กๆประมาณสัก 4-5 ฟุตนี้อีก3คันนะฮะรวมทั้งหมดก็8คันครับผมวันนี้8คันนะฮะ ก็รอติดตามผลงานครับนะแล้วก็อากาศร้อนมากครับ ร้อนสุดๆนะฮะถ้าไม่มีร่มหรือไม่มีผ้าใบมาขึงนี่แนะนำว่า ก็นั่งลำบากนะฮะนะถ้าจะมาก็ให้เตรียมอุปกรณ์มาให้ครบนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปพาไปดู วันนี้คนเยอะป่ะ วันนี้เป็นวันธรรมดานะฮะ ก็ไม่เท่าไหร่นะฮะฝั่งนู้นก็มีอยู่ประมาณ2ชุด 2-3 ชุดตรงข้ามผมก็มีชุดหนึ่ง ฝั่งนู้นก็มีชุดหนึ่งเหมือนกัน วันธรรมดานี่ตกสบายฮะหมายนี้หมายคลอง4นะฮะแต่วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยน่าจะ นาๆมาตกกันเยอะนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคครับ
อ๋อ
กันมากัน มาไงวะ <laughs> ฮะ ปลาตัวหนึ่งกินปลานิล เนี่ยตัวหนึ่งกินปลานิลตัวหนึ่งกินแครกเกอร์
ก่อนเนาะเอาขึ้นไหมยาแล้วเนี่ย
ไม่เอาขึ้นเลยพี่
ก็ตูบอกว่ามันติดตั้งนานแล้วเธอไม่เอาขึ้น ที่ตู่ชี้เธอก็มีแต่ว่าอะไรอะไรไม่ยอมมาขึ้น
กินนานนะครับเนี่ย ไปมินิครับ โอ้โห ไปสวยเลยครับโอ้โหดึงคันจน หันไปมองตะขอแป๊บเดียวไอ้ตะกร้อแป๊บเดียว ครับสวยครับนะ โอ้ ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับไซส์โอเคอยู่ครับผม นะไซส์โอเคอยู่ครับ
พ่อ พ่อทำไมไม่เอามาลงทางนี้วะเนี่ย ถ้าไม่หลุดหลายตัวแล้วเนี่ย อยู่
ก็ตอนนี้เป็นเวลา 10:50 น.นะครับผม ผมมาเริ่มลงคันตอน 9:35 น.ก็ผ่านไป ชั่วโมงนิดๆนะครับ ก็พอได้แต้มครับนะวันนี้ไซส์ใหญ่ยังไม่มาครับ อากาศก็ค่อนข้างจะแดดออกบ้างร่มบ้างนะฮะ ไม่แดดจ้าเท่าไหร่วันนี้แต่ก็ร้อนอบอ้าวครับผม ก็โอเคครับเดี๋ยวเราติดตามผลงานต่อไปครับนะยังเหลือเวลาอีกเยอะนะครับผม โอเคครับ ตะเพียนเล็กครับ ตัวเมื่อกี้พลาดตัวนี้ได้ครับ ไซส์สวยครับ ตะเพียนครับตะเพียน ตัวนี้ครับวันนี้ ไซส์มินิครับไซส์มินิ
พ่อพ่อพ่อเร็ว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 เออนั่นแหละโอ้ยไหวแล้วมั้ง อยู่ไหม เฮ้ยไม่อยู่เหรอ นึกว่าไม่อยู่โอ้โหเบ็ดแทบร่วง
สวยๆครับ คันเพชรร่วงครับ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะรู้ยังอ๋อ เขาบอกให้มองไว้
ตะเพียนครับ
อุ้ยเต่า
ฮะ
เต่า
เราก็มีตัวปลา
เต่าเต่า
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง 45 นาทีนะครับ ก็ผ่านไป 3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงกว่าครับ ผ่านไป 3 ชั่วโมงกว่าแล้ว พอได้แต้มห่างๆครับนะวันนี้ถือว่ากินไม่หนักเลยอ่ะกินไม่จัดเลยครับผมวันนี้ แล้วก็หลุดหลายตัวครับ ลงไปไม่ทัน ลงไปวัดไม่ทันบ้างมันปล่อยบ้างประมาณนี้ครับ ก็เป็นหมายของสี่นะฮะ นะก็เริ่มบางคนได้พอกินเขาก็กลับบางคนก็ลงมาใหม่ฮะวันนี้ ก็เป็นวันธรรมดานะครับผมมันเสาร์อาทิตย์ผมคงไม่มานะคนน่าจะเยอะนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวเราติดตามผลงานต่อไปครับเที่ยง 45 นาทีนะครับผม เป็นเวลาเที่ยง 45 นาทีครับรอติดตามผลงานต่อไปครับผม
พ่ออันนี้มันปลากินหรืออะไรเนี่ย
นินครับปนินเงียบมานานเลยครับ
อะไรอยู่ยังอยู่อยู่ดิกดิกอยู่นั่นน่ะดิกดิกอยู่
ปลานิลครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมง27 นาทีนะครับ ก็ผ่านไป ผมเริ่มลงคันตอน 9 โมงกว่า 9:15 นะฮะ ก็ผ่านไปประมาณ 4 ชั่วโมงกว่านะครับผม 4 ชั่วโมงหน่อยๆวันนี้มาลงคันก็กินห่างๆนะไม่ถือว่ากินแบบจัดเลยแหละ กินห่างๆแต่ก็พอได้แต้มครับ วันนี้คงน่าจะตกถึงประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ เพราะว่าช่วงเย็นมีธุระครับผม ก็เอาไปพอกินครับ โอเคครับเดี๋ยวปลากินแล้วครับเดี๋ยวไป มันกินเบาฮะไม่อยู่ครับ ก็ รอติดตามผลงานต่อไปแล้วกันนะครับ กับบรรยากาศลมเบาๆแดดร้อนๆนะครับผม โอเคครับ ปลานิลครับ เงียบมานานเลย
กินพ่อเอาปลาก่อนเดี๋ยวนี่ขั้นแรกเนี่ยเร็วเร็วรีบๆเลยนะ เวลาไม่ทำอะไรมันก็ไม่กินเนาะ พ่อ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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยเร็ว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 วางก่อนที่ก้อนนะวางก่อน
ปลานิลครับกินห่างมากครับช่วงนี้
เอาอีกแล้ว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 อันนึงโยนก่อนโยนก่อนเร็วนี่นี่นี่อันแรกอันแรกอันแรกเออ
ไหน
อยู่ไหม
ไม่อยู่
โอ้ย หัวคอนเลย
โยนเหงือกไปด้วยเป็นไง โยนเหงือกด้วยครับ มันมาตอมไงตอมเหยื่อ
อันสีน้ำตาลสีน้ำตาลด้วย
อันนี้ครับ สายก็โอเคอยู่ครับผม
ลุง พ่อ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 
นี่ครับไซส์สวยๆครับผม ก็น่าครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมงตรงแล้วนะปลามันก็กินเรื่อยๆครับผมแต่พอดีช่วงเย็นๆจะมีธุระไปทำธุระกับป้าตู่นิดนึงนะครับผมก็เลยต้องกลับก่อน แต่มันก็ถามว่ามันกินห่างไหมมันกินห่างแต่ก็มีพอมีแต้มนะวันนี้พอมีแต้มเดี๋ยวไปดูแต้มกันครับผมเดี๋ยวป้าตู่รอตรงนี้แหละ ก็มี แต่ปลานิลนะฮะปลาตะเพียนนิดหน่อยครับวันนี้ ไซส์โบโบไม่มีนะฮะไซส์ธรรมดาฮะไซส์แดดเดียวบ้าง ไซส์ใหญ่กับแดดเดียวนิดหน่อยก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับเดี๋ยวไปถึงบ้าน เดี๋ยวผมให้นับแต้มมาให้ไปนับให้ดูอีกทีแล้วกันนะฮะนะ เอาลงก่อนครับ ขอนั่งก่อนครับเพราะว่าแดดมันส่องหน้าครับ ก็แต้มก็ได้ประมาณนี้ครับนะช่วงนี้ก็ จะลงคลิป หมายของสี่บ่อยหน่อยนะฮะเพราะว่าหนึ่งเป็นหมายใกล้บ้านแล้วก็มาไม่ผิดหวังครับ จะได้มากจะได้น้อยก็ได้แต้มครับนะที่มีเวลาก็มาตกกันดูนะครับหมายของสี่ธัญญะนะฮะ ก็เหมือนที่ผมว่านะเหยื่อผมว่ามันก็น่าจะกินเกือบทุกเหยื่อถ้าไม่ใช่แบบ เหยื่อที่เราทำเองหรือเหยื่อไปซื้อตามท้องตลาดผมว่ากินนะเพราะว่าที่ผมมาตกที่นี่ ผมไม่เคยใช้เหยื่อแบบ เดิมเลยอ่ะบอกตรงครับเป็นเหยื่อที่ว่าเปลี่ยนตลอดเพราะเราก็อยากจะรู้ว่ามันกิน เหยื่อไหนกินเหยื่อไหนดีกินเหยื่อไหนจัดนะฮะก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ ก็เหมือนเดิมครับพี่ๆน้าๆที่เข้ามารับชมช่องมือเก่าฟิชชิ่งนะฮะผมก็รบกวนกด Subscribe กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งปิ้งปิ้งปิ้งให้กำลังใจช่องมือเก่าฟิชชิ่งเลยนะฮะ หรือคลิปใหม่ๆถ้าน้าๆกดกระดิ่งปิ้งปิ้งปิ้งแล้วคลิปใหม่ๆที่ผมทำออกมาใหม่ๆจะได้รับชมก่อนใครนะครับผม วันนี้ก็คงกล่าวคำลาจากหมายคลองสี่อากาศร้อนมากครับ เป็นเวลาบ่าย 3 โมงตรงฮะโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ โอ้นี่ฮะ ช่วงเวลาเดี๋ยวสักพักผมก็จะเก็บคันแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันธรรมดาไม่ แทบจะไม่มีผมว่าคนมาตกก็น้อยนะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่เสาร์อาทิตย์ผมไม่เคยมาตกนะฮะว่าจะมีคนมาตกเยอะหรือเปล่าก็เพราะว่าเห็นนะก็บอกมีคนมาตกเยอะก็เลยไม่อยากมานะครับ อะไรประตูอะไรอ่ะ <laughs> กินระแวง อ่ะโอเคครับนะเดี๋ยวผมเก็บคันครับเดี๋ยวไปนับแต้มที่บ้านต่อนะครับ โอเคครับผม ก็ตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้วนะครับ ปลานิลทั้งหมดนะฮะ22 ตัวนะครับ ยังดิ้นอยู่เลยครับเนี่ย ไซส์ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ฮะไซส์4 นิ้ว 5 นิ้ว อันนี้ก็ใหญ่หน่อยประมาณ 3-4 ตัว ปลาตะเพียน11 ตัวปลานิล22 ตัวนะทั้งหมดนะครับ วันนี้นะครับที่หมายคลอง4นะฮะ โอเคครับผมนะยังไงก็ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องตกปลาช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับ มือเก่าฟิชชิ่งนะครับผม โอเคครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ